พี่น้องขาสวัสดีค่ะ มาค่ะมาเที่ยวเมืองเกาด้ากันค่ะพี่น้องขาขับข้าวนอกนากับพี่บ่าวค่ะ เนี่ย เออ พี่บ่าวสวัสดีค่ะ
Welkom in Gouda.
<laughs> มาเที่ยวเมืองคาวด้ากันค่ะพี่น้องขาเมืองชื่อดังของชีสที่นี่ค่ะชีสคาวด้าค่ะพี่น้องขายินดีต้อนรับสู่คาวคาวด้าค่ะพี่น้องขาคาวด้านะคะออกเป็นภาษาเนเธอร์แลนด์ค่ะ ในร้านก็มีชีสอยู่เยอะแยะหมดเลยพี่เยอะแยะหมดเลย พี่น้องขาก่อนจะไปดูคลิป ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องข้าวนอกนาเนเธอร์แลนด์นี้นั้นด้วยนะคะ พี่น้องขาขอบคุณพี่น้องมากๆค่ะ พี่น้องขาสวัสดีค่ะ เจอกับข้าวนอกนาเนเธอร์แลนด์อีกแล้วกับพี่น้องขาไปกับพี่น้องตอนนี้เอ่อข้าวนอกนากับพี่บ่าวอยู่ในรถ เราไปเที่ยวต่างต่างจังหวัดต่างอำเภอกันค่ะแต่ไม่ไกลจากบ้านกับพี่น้องขาขับรถก็ประมาณ สามห้านาที แต่เราไม่เคยไปเลยค่ะพี่น้องที่ในอ่าอ่าอำเภอนี้ค่ะ จังหวัดนี้อะค่ะ เราไม่เคยไปมันไม่ไม่อยู่รวมกับรอตเตอร์ดัมนะคะ พี่น้องค่ะนั่นเลยค่ะ เราไม่เคยไปก็ไปดูเห็นก็บอกว่าสวยแล้วก็มีอ่ะมีอะไรคนต่างประเทศก็อยู่เยอะนะอ่าที่ตรงนี้แล้วมีที่สำคัญคือมีชีสชื่อดังค่ะ ชื่อเกาด้าชีสกับพี่น้องขาชื่อดังไปทั่วโลกเลยชีสข้าวนอกนาก็เคยเห็นนะในเซ็นทรัลภูเก็ตอะไรก็ก็มีไปขายนะเกาด้าชีสอะจากเนเธอร์แลนด์นะคะ พี่น้องมีชีสชื่อดังอยู่ตรงนี้เราไปดูกันนะคะ ไปกันค่ะ <laughs> พี่บ่าวขับรถโชเฟอร์ค่ะ
Ik eet. Ik ben aan het eten snoep.
<laughs> โอ้โอ้กินลูกอมอีกแล้วพี่บ่าว <laughs> ข้าวไม่กินตอนกลางวันกินแต่ลูกอมค่ะพี่น้องค่ะ ก็ใครชอบอะไรพี่บ่าวชอบอะไรก็ให้กินในนั้นเลยค่ะ ไปกันค่ะ บรรยากาศบนถนนของประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ ใบไม้ยังไม่ร่วงค่ะพี่น้องค่ะ ใบไม้ยังไม่ร่วงนะคะ รถไม่ค่อยติดตอนวันเสาร์วันนี้วันเสาร์นะบ่ายๆนะพี่น้องบ่ายสองนะอย่างนี้แหละต้นไม้ริมบนถนนนะ ไว้สูด ฟันเสียรถน่ะไม่มีฟันหรอกแต่สูดอากาศเสีย จากเครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ยนะพี่น้องค่ะนะนะไปกันค่ะเกือบจะถึงแล้วเรืออะไรเนี่ยพี่น้องในน้ำเนี่ยสวยนะเรือนี้เนี่ย นี่น้ำสำหรับล่องเรือค่ะคลองใหญ่ๆอะนะพี่น้องค่ะ คลองนี้คลองใหญ่อะค่ะพี่น้องนี่สวยนะ เป็นน้ำนะพี่น้องค่ะเนี่ยรอบๆเมืองนะ ก็สวยนะเนเธอร์แลนด์ก็อย่างเงี้ยค่ะ พี่น้องค่ะพิเศษคือว่ามีน้ำเยอะมีคลองแล้วสวยนะพี่น้องค่ะนี่ มีน้ำแล้วก็มีเรือไว้ล่องเรือนะพี่น้องค่ะ ก็เนเธอร์แลนด์ก็อย่างเงี้ยพิเศษนะน้ำเยอะนะ เพราะว่าที่เนเธอร์แลนด์อะพื้นน้ำมากกว่าพื้นดินแล้วก็ อะไรอ่ะ พื้นดินอ่ะต่ำกว่าพื้นน้ำอยู่เจ็ดเจ็ดเมตรนะคะ พี่น้องค่ะ ไม่ไกลจากเข้าบ้านข้าวนอกนานะที่ที่ต่ำสุดอ่ะเจ็ดเมตรนะคะ ก็เนี่ยอย่างนี้แหละค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปถึงแล้วดูกันนะ จอดรถก่อนนะพี่น้องค่ะยังไม่ถึงนะ ที่จอดรถมีตัว พี นี่เข้าไปในนั้นเลยค่ะ ออกจากที่จอดรถก็อย่างนี้เลยค่ะ พี่น้องค่ะ เดินมา คนก็ก็ล่องเรือกันนะ พูดถึงอากาศดีนะพี่น้องสวยนะเมืองนี้ ก็บอกสวยมีคลองเล็กๆ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยพี่น้อง เนี่ยอย่างเงี้ย นี่ สวยนะงามนะเรือนั้นก็ติดเครื่องอยู่นะ เนี่ย คนก็ขี่จักรยานกันอย่างนี้เลย นู่นพี่บ่าวเดินไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ น่ะเห็นไหมพี่บ่าวของบ้าน บ้าน งามนะพี่น้องเมืองนี้ก็งามนะข้าวนอกนาว่านะ เนี่ยเนี่ยพี่น้องไปไปดูใน city center ตัวเมืองเลยนี่ออกมา นอกๆหน่อยหนึ่ง ไปดูใน city center เขานะ ว่างามขนาดไหนไปดงไปดื่มไปดูกัน ว่าจะทำอะไรก็เดินไปเรื่อยๆนะ เดินไปดูเนี่ยคลองตั้งนั้นเลยพี่น้องขาเนี่ย เนี่ยนี่นี่ คลองเห็นไหมนี่บนสะพานเนี่ยเขานกนาข้ามสะพานมาเมื่อกี้เดินอยู่ฝั่งโน้นน่ะ เนี่ยข้ามสะพานมานะ คลองเห็นไหมคลองเล็กๆไว้ล่องเรือนะพี่น้อง งามเหมือนกันนะเมืองนี้อ่ะ <laughs> ไม่ไกลเนี่ยขับรถสามห้านาทีเนี่ย เห็นไหมนู่นพี่บ่าวไปยืนอยู่แล้วนู่นโดเดอยู่นู่น <laughs> ไปเดินโดเดโอ้ยนี่คลองเนี่ยคลองมันเชื่อมต่อติดกันนะพี่น้อง ดูที่เขาจอดจักรยานเนี่ย งามนะเนี่ยเมืองเล็กๆเมืองเล็กๆแต่ก็คลองอะนะ สวยนะพูดถึง นี่ งามไหมพี่น้องว่าพี่น้องชอบไหมคะ นี่เห็นไหม แดดดีเขาก็ล่องเรือกันสวยนะเมืองนี้ชื่อว่าเมืองเกาดาค่ะ เกาดาก็มีอ่ะชื่อดังชีสนะคะพี่น้องชีสเกาดาค่ะ ชีสเกาดา เกาดาชีสค่ะ นี่นี่แหละ โอ้คนยืนอยู่บนสะพานนะ ไปดูกันด้วยน้องขาดูคลองสิคะดูคลองแล้วก็จอดรถนะเห็นไหมข้างคลองอ่ะนี่ถ้าพี่บ่าวมาจอดตรงนี้เข้านอกนาไม่กล้านั่งในรถนะกลัวจะถอยลงไปในคลองกับพี่น้องขาดอกบัวสวยนะพูดถึงนะ เนี่ยดอกบัวสวยนะในคลองอ่ะนะ นู่น ไปแล้วพี่บ่าวเดินไปแล้วนู่นนะ นะไปกันริมคลองนี้แหละทางริมคลองนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะถ่ายรูปกับพี่บ่าวขึ้นไปยืนอยู่ แต่คนนั้นถ่ายรูปอยู่เดี๋ยวข้าวนอกนาจะถ่ายพี่บ่าว พี่บ่าว kan jij wachten? Ik wil een foto maken voor jou. นะ อยากไปถ่ายรูปพี่บ่าวดีกว่าเดินมาถึงสุดคลองค่ะพี่น้องขาเนี่ยเมื่อกี้เดินมาทางข้างหลังโน้นเลยเห็นไหมที่ข้าวนอกนาถ่ายให้ดูนะ ก็มีนั่งดื่มนั่งอะไรริมน้ำนั่นเห็นไหมคะพี่น้องขา นั่งดื่มเห็นไหม คาเฟ่สวยนะนั่งดื่มริมน้ำอ่ะพี่น้องแดดหน่อยนึงอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูที่ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ก็มี มีโซฟาให้นั่งค่ะแต่มีคนมานั่งอยู่แล้วค่ะพี่น้องที่ข้าวนอกนายืนอยู่เนี่ยข้างๆเนี่ย เนี่ยเนี่ยโซฟา แต่ข้าวนอกนาไม่ให้เห็นเขาหรอกนะพี่น้องค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเรื่อยๆนะ ไปดูกันเรื่อย เอ้ยสวยดีนะ ไม่ไกลจากบ้านเป็นเมืองเล็กๆค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยคลองข้างหลังนะเดินมาเมื่อกี้จากโน่น นั่นเลยค่ะไปไปดูกันค่ะนะพี่น้องเมืองเล็กๆก็สวยนะเห็นไหม เห็นไหมคะ เนี่ยร้านค้าเราเดินมาถึงในเมืองแล้วนะ เนี่ยคนเขาก็นั่งอยู่ค่ะพี่น้องมานั่งดื่มนั่งอะไรกันนะ ก็นั่นดีนะพูดถึงอ่ะ สนุกสนานอยู่นะ โอ้ยพี่บ่าวเดินไปแล้วโน้นมีโบสถ์เห็นไหมมีโบสถ์ อ่าเราเดินกันไปตรงนู้นแหละโอ้ยนู่น พี่น้องเอ้ย อะไรอ่ะตรงนู้นนู่นคนเยอะแยะนี่แหละ ตลาดเห็นไหมตลาดนัดนู่นน่ะ ตลาดนัดเมืองนี้เห็นไหมวันเสาร์อ่ะ ส่วนมากเขาจะมีตลาดนัดเยอะนะวันเสาร์เนี่ย <laughs> พี่บ่าวก็ตื่นเต้น <laughs> มีรองเท้าเนี่ย คล้มเปิ่นก็เรียกนะพี่น้อง ของอ่า ของเนเธอร์แลนด์อ่ะใครมีสวนมีอะไรก็ซื้อไปใส่แต่นี้เขาวางโชว์เอาไว้มันอันใหญ่ ร้านนี้ขายของชำร่วย เต็มหมดเลยเกี่ยวกับเนเธอร์แลนด์นั่นแหละงามมากเลยร้านก็ดูสิพี่น้องค่ะ
Je moet altijd in.
ร้านก็งามอ่ะ Wat zeg jij?
Je moet altijd in, in de klomp.
แต่เด็กมานะพี่บ่าวบอกเข้าไปยืนในนี้ประจำเลยเนี่ย
ก็
เด็กมาเนี่ยก็อ่าไม่ต้องเป็นเด็กเลยเข้าไปเดินผู้ใหญ่ก็เข้าไปยืนเห็นไหมครับพี่น้องกะ <laughs> ร้านนี้สวยมากเลยอ่ะชำร่วยอ่ะ ของชำร่วยนะเขาขายนะงามงามค่ะมีทุกอย่างเลยนู่นน่ะ งามงามอ่ะร้านนี้นะอ่ะไปต่อกัน ไปต่อกันดูตลาดนัดนู่น นู่นตลาดนัดน่ะเห็นไหมไอไลท์อะตลาดนัดอะวันนี้ เห็นหรือเปล่า โน่นไปเดินดูตลาดนัดกันกับพี่น้องดูแล้วสนุกสนานค่ะ ไปไปด้วยกันกับพี่น้องขาข้าวนอกนาเขาไม่เคยมาพี่น้องก็ไปกับข้าวนอกนาแล้วกันนะคะพี่น้อง ไปดูตลาดนัดกันอีกค่ะ ไป นี่ร้านขายชีสร้านใหญ่เนี่ย เกาดาฮอลแลนด์เห็นไหมพี่น้องคะ ร้านขายชีสชีสชื่อดังอะนะพี่น้องดูสิเขามีหลายอย่างนะเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมคะพี่น้องร้านขายชีสเนี่ย เนี่ย เนี่ย เกาดาฮอลแลนด์เห็นไหม เอ่อ เกาเดอร์ส การ์ดเฮาส์หมายถึงว่าบ้านบ้านของชีสแต่บ้านนี้หมายถึงอย่างนี้เลยค่ะพี่น้องนะเขามีชีสโชว์อยู่อันใหญ่ชีสจริงชีสปลอมไอ้นั้นชีสปลอมกับพี่น้องเขาโชว์ เนี่ยเขาโชว์เพราะว่าเมืองเนี้ยดังเรื่องชีสนะพี่น้องค่ะเนี่ยเนี่ย ดูในร้านเต็มหมดเลยนู้นเต็ม ดูเข้าไปอะพี่น้องดูเข้าไปเต็มหมดเห็นไหม ก็ขายชีสอะมีหลายอย่างชีสเยอะแยะหมด งามอ่ะพี่น้องเมืองนี้งามนะ น่ะไม่เคยมาใกล้ๆเองค่ะเอานกนาถ่ายให้ดูนะพี่น้องนี่สนุกนะเมืองนี้ดูสิเมืองเล็กๆนะคนเยอะแยะเลยเนี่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 ย พอพอมาถึงตลาดนัดตรงนี้นะชีสเต็มหมดเลยเนี่ยโอ้ยงามอ่ะเนี่ยเนี่ยซื้ออันเล็กอันใหญ่นะเพราะว่าเมืองนี้ชีสเขาดังอะค่ะพี่น้องค่ะโอ้คนก็มาซื้อชีสกันเห็นไหมพี่น้อง โน่น นี่นั่งดื่มเห็นไหมนั่งดื่มเนาะ คนนั่งดื่มกันเต็มหมดเลย นี่นี่ สนุกนะพี่น้องเมืองนี้เห็นไหม อากาศดีเข้ามานั่งดื่มกันนะ เห็นไหมคะ นะ นะสนุกนะ นี่คนนั่งดื่มกันเนี่ย เนี่ย สนุกอะเมืองนี้ อืม สวยนะพูดถึงตึกอาคารบ้านช่องเขาก็สวยนะเมืองนี้นะ โอ้เมืองเล็กๆค่ะพี่น้องค่ะ ไปเดินกันไปดูกับข้าวนอกนาก็ไปด้วยกันนั่นแหละพี่น้องค่ะดูสิ โน่นอะไรอ่ะนู้นตึกอะไรอ่ะ ตึกเอ่อ ตึกของเทศบาลน่ะนะพี่น้องก็เรียกอะไรอ่ะ เอ่อ อะไรอ่ะ ตึกเอ่อผู้ว่าอะไรอย่างเงี้ยผู้ว่าราชการจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยศาลากลางเหรอคะพี่น้องถ้าพูดบ้านเราก็ศาลากลางอ่ะนะตึกอ่ะนะแต่ตอนนี้เห็นไม่ชัดอ่ะเพราะว่าเขามีตลาดนัดไงพี่น้องอุ้ยเนี่ยเยอะแยะหมดเลย ก็บอกเมืองนี้มีคนต่างประเทศเยอะอยู่รวมกันนะก็คล้ายๆรอตเตอร์ดัมนั่นเลยค่ะนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคะพี่น้องขาเขาขายของนี่สตรอเบอรี่ค่ะพี่น้องค่ะขายสตรอเบอรี่ อันนี้ก็แบล็คเบอรี่เนาะตลาดนัดก็อย่างเงี้ยค่ะพี่น้องโอ้ดูตลาดนี้สิพี่น้องขาลูกพลัมเนาะ น่ากินมากเลยสามยูโรหนึ่งกิโลนะลูกพลัมอ่ะนะ เนี่ย น่าทานมากเลยลูกพลัมงามๆเลยค่ะพี่น้องไข่นี่ใหญ่มากเลยค่ะพี่น้องเหมือนกับว่าเป็นไข่เป็ดหรือเปล่าเนี่ยไข่เป็ดไหมอ่ะ ใหญ่มากเลยอ่ะไข่นี้ <laughs> สงสัยจะเป็นไข่เป็ดหรือเปล่าเนี่ย ไข่เป็ดอะนะพี่น้องขาไม่รู้ตึกอะไรธรรมดาแล้วเข้าไปข้างในนี้เขาต้องจ่ายเงินนะแต่ก็บอกวันเสาร์นี้ไม่จ่ายอ่ะพี่น้องขาเข้าฟรีๆเนี่ยคนเยอะแยะเลย <laughs> เข้ากันไป ตลาดนี้ค่ะพี่น้องร้านขายชีสเยอะผ่านมาสามสี่ร้านแล้ว เดินไปเรื่อยๆค่ะ ไปดูค่ะพี่น้องขาร้านขายชีสเยอะเลยตลาดนี้ อืม ขายปลาก็มีค่ะตรงนั้นขายปลา ร้านขายปลาเล็กๆนะปลากระพงแดงนะพี่น้องขาตัวใหญ่ใหญ่นะ ปลากระพงแดงตัวใหญ่ ร้านเล็กๆค่ะขายปลาไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เนาะ ปลานั้นนะคะอร่อยนะ ปลานั้นนะแพงค่ะพี่น้องอร่อยด้วยมีทุกอย่างเลยพี่น้องร้านขายผักร้านขายเสื้อผ้าตลาดนัดนี่ มามุมนี้เห็นไหมขายชีสอีกแล้วเนี่ย มามุมนี้ขายชีสอีกแล้ว ปลาทอดค่ะ ก็ข้างๆร้านขายปลา นั้นเลยค่ะปลาทอดตรงนั้นค่ะ ขายปลาทอด ด้านหน้าค่ะพี่น้องขาด้านหน้าตึกศาลากลางก็สวยนะ นี่ด้านหน้าตึกศาลากลางงามนะ ธงเทิงนะสวยนะพี่น้องด้านหน้าศาลากลาง ก็เป็นตลาดนัด ตรงตรงนี้อะนะข้างๆศาลากลางแล้วก็ ร้านสำหรับนั่งดงนั่งดื่มนะพี่น้องค่ะ นี่ตึกศาลากลางค่ะ สวยงามนะ สวยนะตึกเขาเวลาคนแต่งงานแต่งอะไรก็ต้องมาตรงนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะ เวลาจะแต่งงานนะเวลามาจดทะเบียนสมรสอ่ะ ส่วนมากจะมาตรงนี้นะที่ศาลากลางอ่ะที่รอตเตอร์ดัมก็เหมือนกันค่ะ ก็มีตึกศาลากลางอย่างนี้แหละแต่ตรงนี้สวยนะโดดเด่นนะถ้าไม่มีตลาดนัดนะคะพี่น้องค่ะงามมากเลยอ่ะคือผาทอดทานนั่นค่ะพี่น้องร้านนี้แหละ <laughs> ปลาทอดคงอร่อยแต่ร้อนมากอยู่อีกค่ะ ร้อนมากอยู่อีกค่ะพี่น้องค่ะคอยก่อนทอดใหม่ๆนะเวลาเราซื้อปลาอย่างเงี้ยค่ะ ปลาชุบแป้งทอด ดังนะที่เนเธอร์แลนด์อ่ะถ้ามาต้องมาทานปลาชุบแป้งทอดนะคะพี่น้องขามาถึงเนเธอร์แลนด์นะคะคนเยอะนะพี่น้องร้านขายปลาทอด คนเยอะอยู่ค่ะ
Hand is verbrand. Te warm. Van het eten.
รูปมา
Ja, maar ik voel hij is nog warm. Ik voel al aan mijn hand.
เอสอร่อยไหม
Mhm. อร่อย Very nice uh, kibbeling
โอเค
from uh, Gouda. Actually, we should uh, eat cheese here. But it's uh, fish day today. Fish day. <laughs>
โอเค
Fish day.
พี่น้องขาดูสามล้อนี้สิคะเขาเขียนว่า Bangkok City สามล้อ สามล้อ Bangkok City ค่ะ นี่อย่างนี้ค่ะ
Ah joh, het is daar gewoon, je kan daar bewijzen sommige die dame erbij kan gewoon met je korte mouwtjes staan. Ja.
พี่น้องขาเราเดินออกกันมาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องขานั่นแหละ ตามที่เห็นนั่นแหละสวยไหมคะพี่น้องขาเมืองนี้สวยไหมเมืองเกาดานะคะพี่น้องชื่อเกาดานะคะ โอเคพี่น้องขาข้าวนอกนาก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องของข้าวนอกนาเนเธอร์แลนด์นี้นั้นด้วยนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ